ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้ก็ เหมือนเดิมเช่นเคย ซ้อมไม้ไก่น้ำก่อนครับมื้อนี้เฮา นี่ครับ มันเป็น น้ำโคกไหลลงมาครับรวมกัน อยู่นี่ นี่ครับไม้เฮา ก็พอมีเสียงนกขันอยู่ครับเมื่อกี้ 2-3 ตัว แล้วก็ บินขึ้นแกนี่นะครับมันลงมากินน้ำได้บ่นะบินขึ้นแกนี่ 4-5 ตัวผุนว่าหัน ผมก็เลย ว่าสิใส่ไม้นี่บ้างนะครับนี่ ครับถ้าเกิดว่ามันมาแถวนี้นี่ ก็จะ เห็นกันละครับอาศัย <laughs> มันเห็นกันละ ก็ แต่ว่าเสียงนกป่าพุ่นแหละมันบินไปขันอยู่ไกลๆพุ่นแหละบ่รู้ว่านี่กลับมาอีกบ่หรือว่ามันเป็น ไม้ที่ว่ามันมากินน้ำซื่อๆหรือว่ามันเป็น ห่วงหม่องนี้ผมก็บ่รู้กันครับเพราะว่าบ่เคยมา นี่เขาก็สิ ผมว่าสิลองใส่แล้วก็สิตั้งเบิ่งจากหลักนะครับบ่รู้ว่านี่มีหรือบ่มี แต่ว่าได้ยินเสียงนกขันอยู่ฝั่งทางพุ่นล่ะ บ่รู้ว่ามันนี่ลงมาอีกบ่อันนี้ก็เป็นโคกครับผมเนี่ย ฝั่งทางนี้เป็นโคกครับ ใส่แล้วเขาก็จะอาศัยว่าลีอยู่ใกล้ๆนี่นะ นี่นะ ทำการใส่แล้วก็ตั้งกล้องนี่เบิ่งจากหลักเบิ่งครับผม ตั้งเบิ่งจากหลักก่อนเฮาบ่รู้ว่าสิเป็นจังได ก็ รอชมไปนำกันครับผม ครับผม หลักแรก บ่มีนกมาใกล้ครับ สงสัยหม่องนี่สิเป็นนกมาหากินน้ำซื่อๆครับแล้วก็บินกลับถิ่น แบบว่าบินมา หากินน้ำพอกันแล้วก็คูกันซื่อๆว่าแม่นสิหวงอยู่นี่บ่แม่นครับผม ก็ใส่ไปสักพักหนึ่งละนกเขาก็ ขันโยนหา ไปสักพักก็บ่เห็นเขามาครับผม สงสัยเป็นนกมาหากินน้ำคือว่าล่ะครับเป็นนกที่ว่าต่างถิ่นมาหากินน้ำแล้วมาเห็นกันแล้วก็มาคู่กัน ก็ง่ายแหละครับผมหาง่ายไม้ใส่ไม้เฮา ไม้นี่ก็สิ พอสำนีก่อนครับ ไม้ดีอยู่นี่คันแม่น มีนกอยู่แถวนี้คือว่านี่คือสิเรียบร้อยครับเนี่ย ไม้เฮานี่สุดยอดเลยครับเนี่ย นี่ครับ ของใส่กับประมาณนี้แหละ เดี๋ยวง่ายไป ใส่อีกจากหลักมั้งครับผม เรียบร้อยครับ บ่วงถืกอันสุดพอดีครับ <laughs> ถืกอันสุดพอดี เรียบร้อยครับ หมานแล้วฮะ สุดยอดครับ หมานแล้ว ครับผม หมานจนได้ครับ ก็ใส่บ่วง 17 หลักครับผม บัดนี้ผมบ่คิดว่ามันสิมีนกมาถืก เพราะว่านี่ไม้ที่ผมใส่นี่ผมก็ใส่ถึงกันแท้จั่งซี้ครับ เป็นกันแท้ ยืนอยู่ห่มม่วงเลยนะครับเมื่อกี้กำลังว่าย่างมาเอานกบัดนี้ผมเห็นมันตีตะไลลงมาพี่ นี่ตีตะไลลงมาปลานี่บัดนี้ก็ นี่ครับบินเข้ามาต้นนี้ บินเข้ามาต้นนี้เพราะถ้าพี่แหละ ออกมาจากปลายเลยครับผมนะ บินเข้ากลางต้นบัดนี้บินออกมางาไปปลายนี่แหละ เสียบลงมาเลยครับ <laughs> เบิ้งดีๆครับเมื่อกี้ เสียบลงมา ซื้อนี่ก็ นำกันยกหนึ่งมาหันโซสิถือได้ โซสิถือโซสิได้ กับนกตัวนี้นี่ครับมาจากนี่แหละเมื่อกี้ นี่ ตีตะไลมาทางนี้แหละแต่ว่านี่ มีเสียงขันตัวหนึ่งอยู่นี่บ่รู้ว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่หรือจังใด แต่ว่าตัวที่เฮาได้นี่ ถือว่า ใจดูเดือดอยู่ครับ <laughs> ตีกันกับเจ้าบองลาเฮานี่ผมตั้งกล้องผมก็ ตั้งไว้คันแท้คนละฟังเลยเนี่ยมันเป็นทางครับเนี่ย วานสิบ่ได้ไหมจนคำ ได้เสยครับนี่ ก็ มาแล้วล่ะครับเฮามื้อนี้ก็อ่ะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ คลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเขามาฝากพี่ฝากน้องฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ